สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะไลน์นี้มาพบกันกับกางเกงเอวยางยืด elastic pants ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะไลน์นี้มาพบกันกับคนสวยคนเดิมเพิ่มเติมคือนะคะนางพญา
48
48พี่ยุ้ยกระโปรงอ่ะ48หรือ47หรอยาย มึงดู <laughs> นู่นใบพี่อยู่แล้วบนโต๊ะ กระโปรงมัน47หรือ48นะลืม48จ้ะ ค่ะพรีเมียมค่ะ ค่ะมีจะหมดแล้วตัวนี้กระโปรง สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะไลน์นี้มาพบกันกับ elastic pants นะคะลูกค้ากางเกงเอวยางยืดไปเลยนะคะ Hello everybody I love you very ปักปัก อ้อม iPhone พี่ลืมชาร์จอ่ะอ้อมเสียบตูดให้ด้วยดิ สวัสดีจ้าแม่ elastic pants มาสี่ลูกเธอ elastic pants elastic pants มีลูกค้าเคยถามหา elastic pants อยู่นะวานมีว่ะ อุ้ยพลาดแหละ สอนแต่คนอื่นว่ะ โอเค อะไรอ๋อคนที่มันช้าๆไงเขาไม่เอาพี่ได้เดี๋ยวพี่จัดการให้เลยบอกลูกค้าเดี๋ยวพี่จัดการให้เลย พี่คะสวัสดีค่ะ elastic pants ค่ะกางเกงเอวยางยืดนะคะคุณพี่ค่ะ ใช่ทำไมเหรอ ก็เอาขึ้นรถไป2ไง ก็ส่งวันนี้2ไปแล้วไง ไม่รู้ ของคุณธัญพรใช่ หวัดดีคุณพี่ I love you อะไรแล้วนะ มาจ้าอันนี้รหัสใหม่เลยนะคะเพิ่งได้มาครั้งแรกค่ะน้องวาวนะคะเวล น้องเวลน้องเวลหุย หญิง
โอ้ my god
โอ้ my god พี่สวัสดี my god
โอ้ยดูผม
พี่ยุ้ยโอ้เขาขึ้นหอยไม่เสร็จถ้าขึ้นเสร็จเดี๋ยวพี่ยุ้ยปิดประตูลงให้หนูหน่อยนะตอนนี้หนูรีวิวไม่ได้เพราะว่า
พี่คะตอนเวลาแพ็คของหัวก็จะประมาณนี้เลยของพี่
ใช่ค่ะ
หนูเนี่ย
ส่วนจอมก็ไม่ได้
หัวเนี่ยหัวหนูเนี่ยดูดิ
จริงเหรอก็สวยอยู่ดูพี่ดิ
ก็คือแพ็คของมันยุ่งมากแม่
จะครบเดือนอยู่แล้ว พี่อาจจะครบเดือนอยู่แล้วอ้อม เอวยังยืดเอวยังยืดเธอ elastic pants เอวยังยืดอู้ GU เธอ GU
เสื้อกันหนาวที่พี่ตอบอ่ะมีรีวิวไหมคะ
ยังไม่มี GU เอวยังยืดสวยมากพี่แอม สวยมาก พี่จ๋า elastic pants โอ้โห พี่เอวยังยืด พี่ไปหวานแล้วผ้า โอ้โห ผ้าใหม่อะไรเบอร์นี้ GU เอว smock หลัง เอาแขวนเลย สวยขนาดนี้ ลุย อุ้ยน้องอ้อม สวยมากเธอ ใหม่มากเธอ ใหม่เกินโอ้โห GU อีกแล้วหญิงอ้อม smock หลัง elastic pants ขาม้าด้วย พี่จ๋าสวัสดีจ้าไลน์นี้มาพบกันกับ elastic pants นะเออ ดูบิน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  พี่จ๋ามาบินกัน บินบินบินหูช็อกโกแลตฟิน เอวยังยืดคุณพี่ พี่จ๋ารหัสนี้ได้มาครั้งแรกเลยนะคะ เปิดซิงเวอร์ คนสวยเซเล็ก1,800 1,800พี่นั่นน่ะสิวันนี้พี่ทำอย่างนี้ทั้งวันเลย <laughs> คนสวยเอาเซเล็กไหมล่ะ เนี่ยจะมาแบ่งครึ่งแล้วนี่ เพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะ ทำทรงแบ่งครึ่งไปแล้วลูกค้าซื้อนะก็เลยแบบหยามหยาม กางเกงเอวยังยืด elastic pants จะโอ้ย GU อีกแล้วยิงอ้อม อ้อมเลือกเอาเลยนะ เธอแล้วได้มาสี่ลูกโอ้โหสวยมาก ได้มาสี่ลูกเธอนะคะ อันนี้แปลตรงตัวเลย elastic pants เอวยังยืด สวยมาก คล้ายๆ Jurassic World จำนวนตัวยังไม่ทราบเดี๋ยวนับให้นะคะ เร็วๆ ถ้าโอนตังตอนนี้จะส่งของให้เลยจ้ะเพราะว่าออกสองคันจ้า น้องอ้อมเนาะอุ้ยเอวยังยืดคูลอดด้วย อุ้ยน้องอ้อมอุ้ย ใช่จะโอนเลยอุ้ยดูดิใหม่มากเลยว่ะโอ้โหแม่เอวยังยืดสวยมาก ผ้าใหม่มาก ผ้าใหม่มากเลยยายยุ้ยยายยุ้ยลูกค้าเอากระโปรงลูกหนึ่งหญิงเมื่อกี้อะขึ้นของให้ด้วยได้ปะโอ้ย cotton <laughs> GU อีกแล้ว โอ้ทำไงดีวะยายยุ้ยมันไล่ไม่ได้ว่ะ นี่ GU GU อีกแล้วเธอใหม่มากอ้อมแต่สีสันบอกอุ้ย smock ข้างพี่ สวยมากยกลูก6,900เซ็ตเล็ก1,800เซ็ตเล็ก1,800เซ็ตเล็ก1,800มาสี่ลูกเปิดลูกแรกจ้ะ เอาเซตนี้โอเค คนสวยให้พี่ส่งวันนี้ไปเลยเนาะคนสวยโอน1,800เด้อเออโอเคไม่ว้ายมือหนึ่งมือหนึ่งไปห้อยยายุ้ยลูกค้าเอาแล้วอันนี้ เออเออเร็ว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 ลูกค้าเอาอ้อมกูทำหล่นเอ้าเอวยังยืด เออ ไม่ต้องรีบเพราะว่าจอมต้องขับเองนะคะ เพราะว่าไปสองคันค่ะ <laughs> ไม่ต้องรีบไม่ได้ต้องกลับมารับลูกด้วย อุ้ยแม่เอวยังอุ้ยเอิร์ธมิวสิกสวยมากเอาเซตนี้ลูกค้ารับแล้วเซตนี้อ้อม แต่ก็ต้องแขวนสวยเพราะว่าต้องถ่ายรูปแม่ฮะเออเออเดี๋ยวโทรบอกให้เขารับ ยกลูก6,900พี่ มีก้อนใหม่แค่สามจะบอกว่ากางเกง cotton หญิงนะคะแม่เหลือ เออเอาไม่เหลือว่ะหมดโอ๊ยแม่เกือบขายเกินนะคะโดนด่า มาสี่ลูกอ๋อ Uniqlo อีกแล้วหญิงอ้อม เซตเล็ก1,800ครึ่งลูก3,500ยกก้อน6,900จ้า ติ๊งติ๊งติ๊งโอ้โหสวยมากโทรดูเอวยังยืด พูดว่าเหลือนี่โดนเบิร์ดกระโหลกนะ บอกไว้เลยเนาะหญิงเนาะอุ้ย elastic pants เธอ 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 เธอต้องซื้อโอ้โห ออมดูดิสวยมาก กางเกงทรงอะไรวะเนี่ย 22.5 จ้ะตอนแรกพี่จะแบ่งครึ่งแต่ลูกค้า F แล้วเนี่ยเซ็ตเล็ก เนี่ยเดี๋ยวเขาก็โอนลูกค้าประจำพี่เองอะไร อ๋ออู้ อูตะอูตะอูแม่ผ้าสะอาดมากเลยอ่ะ น้องหญิง
ใช่ค่ะ
ออมพี่เห็นดอกอ่ะ
พี่หนูเห็นตัวนี้หนูเอา
พี่เห็นดอกว้ายสวยมากเธอ พี่ป้ายวานนี้ไม่ต้องโอ้โหแทบจะไม่ต้องลุ้นเลยว่ะ พี่โอ้โหดู สวยมาก ปึ้งมากเธอ GU อีกแล้ว มีที่มัดเอวด้วยอุ้ย จำนวนตัวเดี๋ยวให้ยายุยนับให้แต่แป๊บนึงยายุยกำลังขึ้นของอยู่นะคะตีลังกา800ตลบแล้ว พี่ติ๊กมาเอาเร็วเอวยังยืด elastic เร็ว สวยจำนวนพี่เพิ่งได้มาครั้งแรกเลยเดี๋ยวรอนับจำนวนอีกนิดนึงนะป่ะของพี่นิดเดียวเดี๋ยวดิ พี่ค่ะรอแป๊บหนึ่งนี่ดึงเอวโชว์เลยเนี่ยนะคะ เอวยังยืด
ใช่บอกหนูว่าให้ดึงเบาๆอ่ะ
เออ
อ๋อพี่โมนิก้า
พี่โมนิก้าเราบอกดึงเบาๆเดี๋ยวเอวตายบอก
ดึงเบาๆค่ะยางยืด
เออเดี๋ยวยางยืดเขาเสีย จำโอ้โหเบาขนาดนี้จำนวนน่าจะเยอะเนาะอ้อมเนาะเบามากเอ้ายิงอ้อมตูได้แดกลอนดอนมึง
ทรัมค่ะ
แดกลอนดอนดิงตองดิงดองดิงดองพี่เบามากจำนวนน่าจะเยอะ กางเกงปกติมัน75ตัวพี่ต่อเซตนะ 22.5 โล
น้องอยากได้โทนสี
คือ แหมพอกูหยิบให้นะดำ อุ้ยสม็อกหลังพี่ทรงคูลอดหรอกระบอกว่ะ ไปเรื่อยๆตามชั้นผ้าจ้านะจ้าเอวยังยืดเธออุ้ยเกินไปไหมล่ะ elastic pants เธอตัวนี้ W25 นะจ๊ะแม่ W25 เด้ออุ้ยอุ้ยออมตัวนี้สวยมากเอาบอ สวยมากเอา
ตัดหน่อย
แล้วโทรศัพท์คือมี2เครื่องแต่ว่าไลฟ์1เครื่องแย่งกัน1เครื่อง พี่ดูสวยมาก คือสวยแท้ เอาหญิงออมเธอเบิงสูเบิงที่ล่ะอุ้ย
โอ้ยสวยมาก
มึง สวยมากเลยอยากแขวนลายเลยว่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
22.5 โลจำนวนตัวรอสักครู่ยายยุ้ยขึ้นของอยู่
นะใช่
จะใช้โทรศัพท์ถ่ายรูป
ถ่ายรูปแป๊บเดียว
โอ้แม่โอ๊ยสม็อกหลังเธอสวยมาก ผ้าสะอาดมากเลยค่ะโอ้โหแม่ คอยดูนะมึงโอ้ยหญิงอ้อม22.5โอ้ยดูดิเท่าไหร่แล้วล่ะ อีกบักหลาย
ยัง 22เอง
ยายช่วยหนูไลฟ์ก่อนดีงั้นอ่ะ ไม่ได้อีกยายยุ้ยต้องไปขึ้นของ ทุกคนไม่ใช่เดี๋ยวสติยายยุ้ยเตลิดแล้วโดนนะคะโดนหนึ่งดอก ยายยุ้ยเป็นผู้จัดการเรื่องการขึ้นของไงพี่ เอา48กระโปรงชีฟองพรีเมียม1ลูกแต่ว่าโอนหรือยังไม่รู้น้องออม เดี๋ยวดูแป๊บนึง โอ้ย
สวยมากอันนี้สวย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 
สวยมาก โอ้ยสวย กระโปรงสวยมากคุณจอมผ้าสะอาดมากรีดไปยิ้มไปพี่มิ้นตอนจอมรีวิวนะโอ้ยจะเป็นลม พี่มิ้นตอนจอมรีวิวอุ้ยมันสวยมาก
8ลูกหนึ่ง
เนี่ยลูกค้าซื้อยกลูกอีกแล้วพี่มิ้น
ใช่ค่ะ
โอ้ยยังอันนี้เซ็ตเล็กลูกค้าซื้อเซ็ตเล็ก ไปวานพี่มิ้นล็อตนี้มาโอ้ใจฟูมากนะคะ อุ้ยยกลูก 6,900 พี่กระสอบใหม่มีอีก3โอ้ยพี่ elastic pants อีหลี พี่ดู smock เนี่ยลูกค้ากำลังจะเข้ามาเอาหน้าโกดังอ่ะกระโปรงอ่ะลูกนึงแล้วก็ลูกค้าสั่งอยู่สุพรรณอีกหนึ่งลูกพี่เลิศเลอ perfect มาแค่10ด้วยประเด็น อุ้ยมือหนึ่งอีกแล้วว่าโอ๊ย ฉันเกินไปไหม elastic pants ยายข้างหน้ายายสวยมากเลยนะหนูบอกให้
หน้าพี่เหรอ
นี่แต่ว่าชั้นมันยังไม่ถึงไง
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ไปเรื่อยมันโอ้โหดูผ้าโคตรใหม่ใส่หรือยังก่อนถามหน่อยผ้าใหม่มาก เนาะพี่มิ้นเนาะแต่ W45 ก็มานะพี่มิ้นยังไม่ได้เปิดเลยเว้ยพอดีกำลังเห่อไอ้ กระโปรงพรีเมียม
เออว่ะ
<laughs> แล้วเดทนะเว้ยเดทเดทชีฟองเดทชีฟองพรีเมียมนะโอ้โห
มาแล้วพี่
โอเค อันนี้ของคนสวยของพี่คุณจันทิมา <laughs> โอ้โหแม่เจ้าสวยมากเพอ จียู อ่างทองไปไหนพี่เอ็มอุ้ยไม่เอาขนส่งเดิมบอกพี่เอ็มนี้ออมไปบอกพี่เอ็มใกล้ๆที่เขาอยากได้ขนส่งสมัยก่อนนู้นโอ้ยโธสวยมากอันนี้แบรนด์ทั้งนั้นนะแต่ว่าฉันไม่ได้ดูให้ทีโอ้โหสวยมาก เป็นเอวยางยืด ไม่ก็ต้อง request ขนส่งให้เขาด้วยปะล่ะดูบิลขนส่งเก่าอันเก่าเขาอะออมที่เขาขออันเก่านั้นเธอดูสวยมากเธอ แล้วมันต้องเปิงพี่อันนี้ GU นะเว้ยเห็นอย่างนี้เนี่ย อย่ามาเล่นๆยายยุ้ยนับจำนวนตัวให้เลยได้ปะยายยุ้ยเสร็จหรือยังงานยายยุ้ย ยังเหรอ
เฮ้ยเขาจะเอาส่งเลยปะเนี่ย
เอาเหลือส่งเลยจิมมานับจำนวนตัวให้แป๊บนึงดิ โอ้ยสุดๆเดี๋ยวนับจำนวนตัวให้เลยเซ็ตเล็ก1,800พี่เต็มลูก6,900ครึ่งลูก3,500เตารีดก็จะไหม้นะแม่ วันนี้วุ่นวายมาก
ตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง
ขออีกตัวนึงโอเค
ใส่นี่นะ
โอ้ยสวยไหมพี่เซ็ตเล็ก1,800พี่จ๋าครึ่งลูก3,500เดี๋ยวนับให้ตอนนี้เลยอ่ะครบแล้วนะ เริ่มเซตสอง คุณจันที่มาคุณจันที่มาถ้าให้ส่งตอนนี้ทักแชทพี่เลยนะโอนตังตอนนี้เลยเดี๋ยวจะขึ้นของแล้ว GU ไซส์ L สวยมากโอ้โห กำลังนับจำนวนตัวนะจ๊ะพี่รหัสนี้ยังไม่เคยได้มาเลยพี่จ๋าเพิ่งได้มาโอ้ยพี่ สวยมากบึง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  แป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อ เกิน ซาร่าหญิงอ้อมกูได้ซาร่าค่ะ
แต่ส่งนี้จะมีเวอร์สองนะคะ
ใช่ค่ะ โอ้โหซาร่าตัวใหญ่ ซาร่าไซส์ L พี่ใหญ่มากโถ ขอบคุณค่ะน้องอ้อม thank you very much มาน้องอ้อมมาหาพี่ โอ้โหเอวยืด สวยมากเธอ เป็นลมไปเลยค่ะคุณพี่ พี่ดู สวยมาก อันนี้เซ็ต2ผู้ใดเอาเด้อเร็ว จะส่งให้ตอนนี้เลย โอ้ GU อีกแล้ว มันเป็นผ้าอะไรวะเนี่ย ผ้าเปลือกไม้เหรอวะ ผ้าอะไรไม่รู้ โอ้โห smock ข้างเธอ ตัวนี้ไซส์ M โอ้ยยิงอ้อมดูดิ smock หลังว่ะขอโทษที smock ข้างอะไรก่อน ปังมาก เอาอ้อมเดี๋ยวค่อยแขวนอ้อมช่วยพี่นิดเดียว โอ้โหพี่ อันนี้ยืดทั้งตัวเลย
สมองทั้งตัว
ใหม่ใหม่เนาะหญิง สวยมากเธอ
ปึ้งปังกระมังแตก
เอาโรลลี่ฟาร์มเธอ free size สวยมาก elastic pants น้องออมเนาะปังมาก โอ้ยพาร่อง
ล่างจ้ะพี่
90 90 เลยวะ
โอ้90 ตัวพี่
90 ตัวพี่ เซตแรกมี 90 ตัว9 9 9 8 9 7 9 6ประมาณ 350 ตัวบวกลบ
อันนี้ของใคร
ของคุณจันที่มาเดี๋ยวขึ้นรถเลย
พี่จันไปมายัง
ใบยังเขาน่าจะยังไม่โอน อ้อม ถ้าพี่เขายังไม่โอนก็ไม่เป็นไรนะ ดูก่อนถ้าตอนนี้ไม่โอนก็เดี๋ยวส่งเป็นวันจันทร์เลย เดี๋ยวมันไม่ทัน วันพุธเลยเหรอ ขอโทษทีโอเคโอ้ยเธอเดซี่เอวยังยืด
สมองล่างจ้ะพี่
สวยมากสมอกข้าง
โอ้โหสมองข้างตัวเลย
สวยมาก อ้อมเอาไหมตัวนี้เมื่อกี้สีฟ้าสวยดีเฮ้ยหญิง
พี่คะสมองข้างอุ้ยสวยจัง
เคิร์ตนะแม่อ้อมนะแบรนด์เชอรี่ค่าส่งอยุธยาเหรอพี่เซ็ตเล็ก150ครึ่งลูกประมาณ200ถึง250แล้วก็ยกก้อนประมาณ350ก้อนใหม่นะพี่นะพี่ก้อนใหม่หนูมีแค่3นะพี่นะเพราะว่าหนูได้มา4ลูกเอง สวยจังเลย elastic พี่คะ Uniqlo พี่เอาเลยเซตนี้เซตเล็ก 1,800นะพี่นะ ดู มันส่วนใหญ่เป็นเอวยืดเลย elastic pants ปุริเย่โอ้โหดูดิ smock ข้างสวยมากเดี๋ยวจอมรีวิวไว้ให้ เอวยังยืด ส่วนใหญ่เป็นเอวยังยืดน้อยอิ่มเนาะเอาเนาะดูดิ ยังยืดเลยโอ้ยดู จอมดึงให้ดูด้วยนะคะแต่ไม่ดึงแรงนะคะเพราะว่าพี่ลูกค้าเขาเคยแซวว่าอย่าดึงแรงเดี๋ยวยางเขาขาด <laughs> มือหนึ่งดิสนีย์เอา ดิสนีย์มือหนึ่งพี่จ๋าดิสนีย์แฟนตาซีช็อป มือหนึ่งพี่ดิสนีย์โอ้โหอันนี้ถ้ารีดน่าจะสวยเว้ยดูดิ กู90ตัวเลยแม่90ตัวเลยคือผ้ามันเบาบางมากแม่ดูดิ90ตัวเลยพี่ตีไปประมาณ350แล้วกันดูดิอันนี้ smock ข้างนะพี่นะหนูไม่ได้รูดซิปให้ ดูดิ มันเป็นผ้าที่ใส่สบายเลยน้องอ้อมเนาะ โอ้โหยพี่ดูตัวนี้ คูลอตเลย คูลอตเลย หญิงสวยมาก แล้วดูทรงอัดพลงอัดพลีททรงผ้าร่อง เนี่ย ดูดิ พี่ โอ้ my god GU ไซส์ M เธอตัวนี้สีชมพู สีชมพูกะปิกะปิกะปิ เซตสองใครรับพี่แจ้งมาเลย พี่หลังจากวันนี้จะเป็นส่งวันพุธนะพี่นะเพราะพรุ่งนี้ก็ดังหยุดยุดเอ้ยไม่ใช่ว่ะ H&M ปากกูไวเกิน <laughs> H&M พี่พรุ่งนี้ก็ดังหยุดนะพี่นะ ขออนุญาตพักผ่อนทำอัธยาสุยโอ้ยหญิงอ้อมสุเบิงที่ล่ะไซส์ L แล้วนี่ พี่ต้องซื้อหนูแหละ ซื้อสักเซตเถอะพี่นะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเรา โอ้โหยพี่ดูผ้าใหม่มาก ยกก้อนนะคะพี่นะคะ6,900ครึ่งลูก3,500เป็นเล็ก1,800เด้อพี่เด้อนะคะ ถ้าพี่ซื้อ2เซตก็เท่ากับ45กิโลนะคะ ไซส์ 2L พี่ตัวนี้จอมโชว์ทุกตัวเห็นงานทุกตัวค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะพี่อุ้ยพี่พี่จันที่มาอ่ะให้โอนเลย1,800พิมพ์แค่ว่า1,800มาก่อน เนี่ย W25 กางเกงลำลองเอ้ยกางเกงอะไรนะหญิงเอวยังยืด
เอวยังยืดค่ะ
อ้อมพี่จะเป็นลมมันสวยมากนี่ cotton เซตหนึ่งใช่ค่ะ1,800นะ ส่งธนามัยเลยพรุ่งนี้ถึงไหมวะธนามัยหยุดไหมเนี่ยลืมถาม พี่โอ้เกินมากอ้อมเนาะเกินเบอร์มากอุ้ยคุณแม่ดูดิทรงมันเนี่ยสม็อกข้างพี่จ๋าพอดีพัดลมมันแรงมากโอ้ยคุณแม่ ดูจี้โรเป้คลินิกโรเป้คลินิกโรเป้คลินิกพี่จ๋าสวยมากโอ้หญิงอ้อมพี่ได้ชีอิน สีสวยมากอุ้ยขาม้าเหรอเนี่ยเหรอหญิงจึงมาก เอวยังยืดเธอเซตสองจ้ะพี่จ๋าแบรนด์ถ้าเรื่องแบรนด์มีบ้างแต่ว่าพี่ดูเป็นเซตไปแล้วกันอเมริกันโฮลิกอุ้ยสวยมากพอแล้วน้องออมเนาะโอ้ Uniqlo เธอ Uniqlo Uniqlo อันนี้แบรนด์โดนตัดว่ะ free size แต่สีสวยมากพี่เอวยังยืด elastic pants พี่ดูสวยมากภาพเห็นไหมคะภาษามาก ตอนนี้เรารีวิวหนึ่งลูกเหลือ3ลูกค่ะ ต้องขอท่องไว้ก่อนนะคะกระสันนะฉันแบบว่าฉันสีขายเกินอุ้ยเธอ เฮ้ยมันปริวนะคะมันปริวมันปริวนะคะมันปริวอุ้ยยังยืดทั้งตัวเธอดูดิ เกินไปไหมล่ะ คุณพี่ค่ะได้ความสะอาดพี่คือใครที่เน้นผ้าสะอาดอะ เล่นได้เลยนะพี่นะน้องอ้อมเนาะใครที่เล่น โอเคใครที่เล่น <laughs> เล่นรักรู้อะไร <laughs> ใครที่เน้นภาษาอุ้ยพี่ เอิร์ธมิวสิกว่ะพี่โอ้ คุณ มันเป็นพี่ตัวที่หล่นไปของพี่ทั้งหมดนะคะ This is a book This is a book นี่ค่ะโชว์ทุกตัวเห็นงานทุกตัวจ้าเธอได้ทุกตัวสม็อกข้างพี่ติ๊ก มันตกตัวกี่บาทวะถ้า 6,900 หาร950เอ้ย350เธอกดเครื่องเรียกให้ฉันหน่อยซิเธออาจิระ69หาร600เอ้ย350ถ้าเบาเนาะ
6,900ค่ะพี่
69 หาร350โอ้ยคอตอลินิน
อุ้ยค่ะโอ้
โอ้ย1,800จ้า ตกตัวกี่บาท19เจ๋งเป้งแต่ว่ารีวิวยากนิดนึงพี่พัดลมลมมันแรง
พี่จันที่มาออนแล้วจ้า
ยูเนียนท็อป ไปธนาไมย พี่รีวิวลำบากมากเลยลมแรงมาก ยายยุ้ยดันรถออกหน่อยไม่ได้บอก ดันรถออกหน่อยไม่ได้บอก นี่กระบะ ไม่พูดเล่นจะให้ปิดประตูนะ มันไลฟ์ดูทรงไม่ค่อยออกลมมันแรง
25นะคะ
โอนเรียบร้อยคนสวยของเอ้ย thank you very much
เจยังยืดเด้อ
กางเกงเอวยังยืดเด้อ elastic pants ดูทรงยากไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้ อันไหนเมื่อกี้นี่หรอพี่โอเอ็นนั้นปะเออใช่โอ้โหเอวยืดเธอสวยมาก
กาวอ่ะคือเป็นกาวแล้วอ่ะ
กาวอะไร
อะไรเนาะ
ฮะ
คือพิมพ์ว่ากาว
ไม่เป็นไร
กาวเกเย
โอ้ยกาวเกเหรอไม่เป็นไร ไป
นี่ของพี่ขออภัยด้วยนะคะกาวเก
มึงไม่เห็นกูหรอ เสื้อมึงลาน่ะมึงเห็นบ่ เฮ้ยพิมพ์เสื้อกีฬาแต่พอดีหอหีบมันอยู่ข้างๆแม่ ตกใจมากเลยลูกค้าก็น่าตกใจกูอีกอะ <laughs> โอ้ยแบรนด์แหมไซส์ M สวยอะไรเบอร์นี้เอาถามจริง ถามจริงเมื่อย Uniqlo มือหนึ่งอ้อมกดกระดิ่งดิ มายังไงวะเนี่ยมายังไงวะเนี่ย Uniqlo มือหนึ่งไซส์ M 1,990พี่ดูดิมือหนึ่งว่ะ โอ้ยมือหนึ่งว่ะแม่มือหนึ่ง มือหนึ่งว่ะ ปิดพัดลมแล้วก็แล้ว ลมยังแรงอีก โคตรใหม่เลย
ใช่ปีนี้ดู
โอ้ยเอวยังยืด
เซตนี้เซตสองนะคะ
ใช่จ้ะ โอ้โหพี่เอวยังยืด โอ้ยพี่อะมาจากพี่โอ้โห มาจอมจะรีวิวไว้แค่2เซตนะพี่นะใครรับ45โลล่างแจ้งได้เลย นะคะ โอ้ยคุณแม่คะไป อันนี้แบรนด์นะนี่ แบรนด์แม่จ๋า แม่นุ้ยสวยมากปังมากนี่แบรนด์ทั้งนั้นเลยน้องหญิงอ้อม นี่เลยปังมาก
สามค่ะอยู่คารูนี่อันนึง
นี่
คารูนี่
เซต2คุณพี่กางเกงเอวยางยืดที่ลูกค้าถามหาเยอะมากเลยค่ะนะคะ โอ้ย elastic pants เธอ
ใช่เขาเอาไปแล้วสอง
สวยมากจ้ะ น้องอ้อม อุ้ยเธอตัวนี้อะไรวะ นี่เป็นอะไรวะอ้อมเหมือนพี่จะเป็น GU แล้วเปล่าวะ สวยมากที่สุด ไป
อุ้ยสองตัว
โอ้ยโอเคอีก2ตัวเหรอโอเค
สองตัว
โอ้โหเดี๋ยวโอ้มันเบาเนาะประเด็น
เอาของที่จำก่อนนะ
เออ มา
พอแล้วว่าจบที่น้องอ้อม
จบที่เมื่อกี้แม่นะคะเดี๋ยวจอมรีวิวไว้เท่านี้แม่นะคะเดี๋ยว spoil นิดเดียวนิดเดียวพอ
สวยจังเลยค่ะ
สวยมากผ้ามันใหม่พอผ้าใหม่นี่จบเลย My Stick
โอ้ my god
โอ้ย
พี่ดู
สวยเนาะ
สวยมากเลยพี่
พี่ต้องโอ้โหพี่350ถึง360ตัวได้อะพี่
พี่ทอมดู
โอ้ยหญิงอ้อมอุ้ยไอหินอ่อน
อุ้ย
อุ้ย GU GU แม่ GU GU
นี่คุณจำดูเห็นปะทรงเซิงนะเขาสวยนะ
สวยเนาะส่งโอ้ย GU อีกแล้วแม่เออเฮ้ยเซต3เดินเดียวพี่น้องหญิงอ้อม
โอ้ยพี่จอมเลย
โอ้ยมึง โอ้ย
โอ้
ยังยืด ยังยืด
my god แม่เอ้า
ไปไปไป แกดูที่ฉันหยิบดิโอ้โหสวยมาก
นี่พี่ดู
โอ้โห พี่จ๋า
นี่ ค่ะซียู
อ้าว GU เหมือนกัน โอ้ยสวย กระโปรงอัดพลิต นี่พี่กระโปรงแบบนี้ เปิดไว้อยู่พี่เป็นกระโปรงนักเรียนนี่กระโปรงอัดพลิตนี่คือโปรงอัดพลิตพี่990หรือ900ถ้วนวะเนี่ยอ้อม
990
เนี่ยเป็นกระโปรงนักเรียนอัดพลีทพี่นะคะเป็นแบบนี้ อ่ะโอ้ยพี่จ๋าตัวนี้ GU ปังมากอ่ะพอแล้วพี่ลงไลน์แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวอันนี้จะแบ่งเป็นเซตเล็กไว้ให้นะคะพี่ใครรับ45โลก็คือ2เซตรวมกันแค่นั้นเองค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะพี่ซื้อหนูเลยเหลือกระสอบใหม่3ก่อนที่สินค้าจะหมดขอบคุณจ้า
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห ผ้าใหม่